ฝึกลูกพูดสามารถฝึกได้ตั้งแต่ลูกในวัยทารกแรกเกิดเลยค่ะ พัฒนาการของลูกน้อยนั้นเร็วช้าแตกต่างกันออกไป คุณพ่อคุณแม่ควรให้ความใส่ใจฝึกพัฒนาการลูกน้อย เพื่อให้ลูกมีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose ใช้ได้สารพัดประโยชน์ช่วยให้ชีวิตคนเป็นแม่ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ หลังจากที่ลูกอาบน้ำหลังลูกขับถ่าย ลูกเหงื่อออก ลูกน้ำลายไหลปุ๊บ ใช้ผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose เช็ดปั๊บ ให้ผิวลูกสะอาดทั่วร่างกาย สิ่งนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะแม่และได้ใช้เยอะด้วย ฝึกลูกพูดสามารถฝึกได้ตั้งแต่ลูกในวัยทารกแรกเกิดเลยค่ะ สอง เดือนลูกจะส่งเสียงอูอา สี่ถึงหก เดือน ลูกจะสามารถส่งเสียงปากาดาได้ โดยทั่วไปแล้วจะเน้นฝึกที่อายุประมาณ สี่ถึงหก เดือน เพราะจะออกเสียงได้หลายเสียงและสนใจฟังคนรอบข้างมากขึ้น พออายุ สิบถึงสิบสอง เดือน ลูกสามารถที่จะพูดคำที่มีความหมายได้ ฝึกลูกพูด ลูกจะต้องมีสมองที่พร้อม หูได้ยินขยับปากได้ สิ่งสำคัญผู้เลี้ยงดูจะต้องคอยสอนคอยฝึก ลูกจะเลียนแบบและพูดออกมา และจะพูดเก่งได้ตามผู้เลี้ยงดู ฝึกลูกพูดง่ายๆที่อายุ หก เดือน ฝึกพูดคำง่ายๆก่อน เช่นคำว่ามัมปากา สอนทีละคำ เช่นวันนี้จะสอนคำว่ามัมจัดให้ลูกนั่งสบตากับผู้ฝึก ผู้ฝึกอ้าปากชัดๆ เพื่อให้ลูกได้เลียนแบบแล้วก็ขยับริมฝีปากตามกับผู้ฝึกค่ะสอนคำสั้นๆ สอนซ้ำๆ เช่นคำว่าหม่ำ พอคำนี้ได้แล้วถึงค่อยไปคำอื่นในวันถัดไปค่ะ ลูกเองชอบเสียงสูงๆ ต่ำๆ เหมือนเสียงดนตรี คุณพ่อคุณแม่พูดกับลูกโดยใช้เสียงสูงๆ ต่ำๆ ได้เลย ลูกก็จะสนใจ ยกตัวอย่างเช่นมัมมัมสามารถทำได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เองชวนลูกพูดบ่อยๆ ผลัดกันพูดคุยกับทุกคนในบ้านลูกจะได้ไม่เบื่อ แล้วก็ชี้ชวนให้ลูกมองสิ่งของหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น นั่นดูหมาสิคะลูก แล้วก็ใช้ prop อย่างอื่นช่วยนะคะ เช่น รูปคำศัพท์ต่างๆ หรือว่าตุ๊กตามือ หนังสือนิทานเล่านิทานให้ลูกฟังเพื่อเพิ่มคลังคำศัพท์ให้กับลูกค่ะ ฝึกลูกพูดที่อายุ หนึ่งถึงสอง ปี ที่อายุ หนึ่ง ปี ลูกสามารถพูดคำที่มีความหมายพยางค์เดียวได้ ยกตัวอย่างเช่น พ่อก็รู้ว่าคนนี้คือพ่อ แม่ก็รู้ว่าคนนี้คือแม่ ถามว่าแม่อยู่ไหน สามารถชี้ได้ว่าแม่อยู่ตรงนี้ และสามารถตอบคำถามได้ถูกแบบนี้ถือว่าให้ผ่านค่ะ ลูกที่อายุ หนึ่ง ปี สาม เดือนถึง หนึ่ง ปีครึ่ง สามารถพูดคำที่มีความหมายพยางค์เดียวได้ และสามารถบอกความต้องการของตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่น ชี้นมนมนมนะคะคือหมายถึงว่าเขาต้องการที่จะกินนมแบบนี้ก็คือให้ผ่านค่ะ ลูกอายุ หนึ่ง ปีครึ่งถึง สอง ปี พูดคำสองพยางค์ได้ เช่น แม่อุ้มกินข้าวไปไหน พูดได้แบบนี้ให้ผ่านค่ะ แต่ถ้าลูกอายุ หนึ่ง ปี หก เดือนยังไม่พูดแบบนี้คุณแม่พาลูกหาหมอนะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนำเอาทุกเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในการฝึกพัฒนาการลูกน้อยกันนะคะผ้าเปียกสูตรน้ำเกลือของ Tinynose มี สอง สูตร สอง ขนาดให้แม่ๆเลือกใช้ สีขาวใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิด และสีม่วงใช้ได้กับลูกที่อายุ สาม เดือนขึ้นไปค่ะ